มีสิมีฝักอ่อนฝักแก่จักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะกับบ่แก่หลาย อืมอืมหวานจ้ะพี่น้อง หวานแซ่บอืมสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่ามื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาอยู่สวนหน้าบ้านกันจ้าเราสิมาอัปเดตข้าวโพดข้าวก่ำว่าอ่าอ่าสิเป็นแบบใดสิอืมเป็นเป็นเม็ดไปเนาะจ้ะเนาะสิโต่งไปมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งจ้าพี่น้องมาตื่นเต้นนำกันอีกแล้วจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาตื่นเต้นอยู่ในสวนอีกคือเก่าจ้าไปเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องแล้วที่นี่นกซะใดบุหรือนกหรือหนูนี่ล่ะมันมากินของไก่ไหมจ้าโอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยพี่น้องดูหนูมันมากินของไก่หนูหรือนกนี่ล่ะแต่มันเป็นฝักเลยได้จ้าพี่น้องนี่เรามาดูกันอุ้ยเป็นฝักเป็นอันเป็นเม็ดแล้วโต้งพร้อมตรงพร้อมนะคะตรงพร้อมนะคะบ่รู้ว่ามันสิทันนกทันหนูบ่นี่พี่น้องแต่มันเป็นแบบนี้มันมีตำหนิเดี๋ยวไก่เสียไว้ถ้ากินของไก่เองดอกเนาะจ้าเนาะนี่ไก่ก็สิเอาเต้าฝักงามๆให้ลูกค้ากันจ้าเบิ่งดูไก่สิทันมันบ่เนี่ยไปหักมาแล้วนี่ <gasps> โอ้ยบักงามหนึ่งเลยจ้าอุ้ยงามหนึ่งเราก็เคยกัดกินแล้วมันหวานหวานอืมอืมหวานจ้าพี่น้องหวานแซ่บอืมเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนตื่นเต้นมากๆเลยเห็นอันใดที่มันออกผลผลิตอ่ะไก่ตื่นเต้นพักหนึ่งได้จ้าพี่น้องโอ้ยอุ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 ้ยนี่อุ้ยอันนี้มันบ่ค่อยแก่บ่ทันได้แก่ปานใด <gasps> บ่ทันได้แก่ปานใดจ้ะพี่น้องแต่ก็พอจะพอกินได้พอแซ่บๆนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ฝักละสองปอนด์ห้าสิบสองไอ้สี่ฝักสี่ฝักสิบบาทเด้อจ้าสี่ฝักสิบบาทนี่นี่จ้าวิตื่นเต้นแต่มันยังทันได้แก่ดีได้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเม็ดมันทันได้โตงดีเพราะว่ามันยังมีอ่ำขวดน้ำนมอยู่เนาะจ้ะเนาะอุ้ยพี่น้องตื่นเต้นนี่ก็ได้กินผลผลิตอยู่ตัวเนี่ยมีตำหนิน้อยนึงแหมเพิ่นสิว่าไก่บ่ฮื้อแต่บ่รู้ว่ามันสิมีเบิดบ่เนาะจ้ะเนาะมันสิมีเบิดบ่นี่ล่ะเดี๋ยวจังได๋ไก่ก็สิทักหาเพิ่นเบิ่งดูว่ามันกินของไก่เบิดเลยกินของไก่เบิดเลยบ่เอ้ยบ่กินเบิดดอกก็สิมีเม็ดก็สิมีอ่ำฝักที่งามๆอยู่กินแล้วนะไก่สิเอาไปถ้ากินของไก่เองจ้ะเพราะไก่ก็มักข้าวโพดไก่เป็นคนที่มักข้าวโพดหลายๆเลยจ้ะเพราะว่า คันไก่บ่ได้ขายไก่ก็สิเก็บไว้แล้วก็เอาไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้องไก่ก็เฮ็ดซุปีไก่ก็ปลูกซุปีล่ะแต่ปีนี้อืม อยากสิเพื่อแพร่ลูกค้าอยากสิเพื่อแพร่ลูกค้าเพื่อเพิ่นอยากสิกินเนาะจ้ะเพราะว่าไก่เฮ็ดไว้ซุปีน่ะล่ะแล้วไก่ต้มเนี่ยพี่น้องต้มแล้วไก่ก็สิเอาแช่ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ มันก็แซ่บคือกันจ้าแซ่บๆเลยนี่เอาผลผลิตอยู่ในสวนของเฮาที่ไก่ปลูกแบบปลอดสารเลยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า สวนของไก่น่ะไก่บ่ได้ใส่ยาใส่หยังบ่ได้ฆ่าหญ้าฆ่าหยังเลยไก่ใส่แบบ คือแบบคือมันออร์แกนิกอีหลีอะสวนของไก่อะเออพี่น้องได้กินสดๆเลยจ้าได้กินสดๆจากสวนพร้อม นี่ล่ะเดี๋ยวลูกค้าที่เพิ่นอ่าจองมาเนาะจ้าเดี๋ยวจั่งใดไก่สิทักไปหาเพิ่นจ้า อืม ไปเบิ่งก่อนพู้นมันต้นใหญ่ต้นสูงอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้อง นี่จ้า ข้าวโพดข้าวก่ำข้าวโพดเอ่อ ทับทิมสยามบ่ไก่ก็บ่แน่ใจเด้อจ้าแต่ก็มันเป็นเม็ดข้าวก่ำแหมจ้าพี่น้องนี่ก่อนสิไปต้มมากินนี่จ้าข้าวโพดต้มที่เฮาได้ต้มไว้ก็สุกไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็แกะมันแล้วบัดพอเช้าเย็นก่อนนะจ้าให้มันเย็นก่อนนะจ้าแล้วไก่ก็สิมาแกะ มาแกะข้าวโพดมาปอกเอ่ย โพดออกแบบนี้ก็มีสิมีฝัก อ่อนฝักแก่จักหน่อยนะจ้าพี่น้องเนาะก็บ่แก่หลาย นี่งามๆเลยจ้า เดี๋ยวสิเอามาเอาออกจากกัน เปียกเนาะจ้ะเนาะก็ก็สิต้มจักประมาณยี่สิบนาที ก็บ่ได้โดนเด้อจ้ะพี่น้องก็มีฝักใหญ่ฝักน้อยฝักใหญ่ก็ลอกกินเบิดจ้ะพี่น้อง ก็ลอกกินของอีฉันเบิดค่ะปีหน้า สิปลูกหลายๆเพื่อกระรอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เสียใจมากๆเลยปีเนี่ย อืมงามๆ นี่จ้าปอกข้าวโพดเรียบร้อยแล้วไก่สิเอามาใส่ถุงซิปแบบนี้เด้อจ้าผู้ใดมีเครื่องก็สามารถใส่เครื่องได้ไก่มีอยู่ในบ้านแบบนี้ไก่ก็ใส่แบบนี้จ้าพี่น้อง นี่ละไก่ก็เฮ็ดใส่ถุงให้มัน ได้ประมาณได้หลายก็ได้หลายถุงอยู่จ้าพี่น้องก็สิเฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะจ้า เพื่อเราสิเอาไปใส่ช่องฟรีซกันจ้า นี่จ้าพี่น้องเอาข้าวโพด ที่เฮาต้มแล้วมาใส่ถุงแบบนี้นะจ้าแล้วเฮาก็เอาไปแช่แข็งกันจ้า เอาข้าวโพดที่เฮาอ่าไปเก็บมานะจ้าพาพี่น้องมาอัปเดตข้าวโพดกะ ออกฟักดีบักขนาดนึงนะจ้าพี่น้องกะบัดพอไก่ได้แบบนี้แล้ว เพราะว่ากระรอกมันกินของไก่นั่นล่ะจ้าที่ไก่ตัดเนาะจ้าไก่กะตัดให้มันพอถุงพอถุงไก่มันน้อยเนาะจ้าพี่น้องคันผู้ใดมีถุงอ่าสูญอากาศอ่ะกะเฮ็ดได้เนาะจ้าแต่ไก่บ่มีไก่มีอยู่แต่ไก่หาที่มันง่ายๆอยู่ในถุงอยู่ในครัวเรือนของเฮาไก่ก็เลยใส่ถุงแบบนี้จ้านี่ล่ะจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ่ได้ยุ่งยากเลยจ้าเราก็เอาไปแช่แข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวของเฮาไว้ถ้ากินยามที่เฮาอยากเนาะจ้าเพราะว่าอยู่เมืองหนาวเนี่ย มันหายากเด้จ้าข้าวโพดข้าวก่ำแล้วก็ เอ่อก็บ่ค่อยมีปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเข้าสวนอีกคือเก่าก็มาเก็บข้าวโพดแล้วก็มาอ่าเฮ็ดข้าวโพดต้มแล้วก็เอาแช่แข็งไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องคันผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะจ้าพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้าก็จะได้หาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาฝากพี่น้อง เอาความรู้ดีๆ มาแบ่งปันกันจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ